สวัสดีจ้ะเราเป็ดหัวเน่าไปร้อยใหม่แล้วติดเชื้อเลยเป็นสิวเน่าทั้งหน้าอืมแย่ yeah. เคสนี้หมอไม่เคยเจอเลยเนะี่ยไม่เชื่อก็ลองดูหน้าตัวเองดอูมีทางเดียวที่จะหายนะคะคือตัดหัวทิ้งเลยโอ้โหหมอคนไหนไมันพูดคะจากคนที่เคยมีแต่คนมองด้วยความชื่นชม ายเป็นถูกมองด้วยท่าทางหวาดกลัวพี่แมทเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเลยในเมื่อหนีปัญหาไม่ได้ก็ต้องทำใจยอมรับและหาทางอยู่กับมันให้ได้แปดหัวเน่าลองไปรักษาหน้ากับอาจารย์หมอสัตดาไหมยอย่าเปิดคลินิกอยู่ที่พิษณุโลกไงพิษณุโลกหรออาจารย์หมอที่พิษณุโลกอ่ะเขาเก่งมากลูกอยากสมัครเรียนนะคะโอ้ตึกก็เก่า แอรก็ไม่มีแถมผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไหวแน่หรอคะบางทีนะการที่หน้าเน่าๆแบบเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น,<ใ>นของ <ใน S 1> ขอะไรดีๆก็ได้นะคะน้อางาโอ้โ้นี่คนเหรอเนี่ยทำไมหล่อได้ขนาดนี้อ่ฮะฮัลโหลดีาาดีอด,ดี จนซื้อใหม่ใหหโอ้หนงซ่อมได้มันแค่หลุดเองแสลูหูตูมีคนมาแอบชอบก็ยังไม่รู้ตัวอีกน่ารักมันเนี่ยมออีเขาหน้าตาดีขนาดนั้น,นะคะ่ะหนูหน้าเละแบบเนี้ยเขาไม่มาชอบหนูหรอกค่ะความจริงก็คือว่าพี่ชอบน้อง คนหล่อๆแล้วก็ผู้หญิงขี้เละมันไม่มีทางเป็นจริงได้เลยอะ่ะต่อให้น้องจะมองว่าตัวเองไม่สวยหรือว่าไม่ดีแต่พี่เห็นแล้วว่าข้างในของน้องอ่ะสวยมาก างทีความรักอ่ะไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้ <Yeah. S 1> ลองใช้ใจดูสิ